เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะทุกคน อยู่กับผมจอร์จฮาวดี้เองนะทุกคน แล้ววันนี้เนี่ยก็คือเราจะมารีวิวผลใหม่นะที่แบบว่าเพิ่ง rework มาสดๆร้อนๆเลยนะก็คือผลกาวีตัวหัวขี้เอ้ย ผล Gravity ถูกแล้ว
Yeah, boy.
แล้ววันนี้เนี่ยก็คือเราจะมารีวิวผล Gravity ในแบบ ตื่นแล้วก็หลับนะครับทุกคน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะทุกคน ก่อนที่จะไปรีวิวเนี่ยก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้ถ้าใครไม่กด sub หรือว่าไม่กดไลค์เนี่ย ผมจะไปหาแม่ของพวกคุณ นะทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยก็คือเราจะมาแบบว่าแล้วรีวิวแล้วก็เราก็จะมีอะไรนะเราก็จะมีกระสอบทรายในการทดลองในการใช้ skill นั้นนะก็คือน้องอะตอมนั่นเอง สวัสดีนะสวัสดีนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนเราดู skill แรกกันหน่อยนะทุกคน skill แรกเนี่ยของมันก็อะไร skill Z นะใช้มัดให้ ความชำนาญ mastery ประมาณ1นะทุกคน ให้มันจะเป็นการแบบว่าสร้าง อาณาเขตนะทุกคนเหมือนอะไรเหมือนอารมณ์กลางอาณาเขตอะมาเดี๋ยวเราลองใช้ดู เฮ้ย
ขอจุ๊บหน่อย
ดู โอ้ เป็นไง เนี่ยเดี๋ยวลองกดใช้อีกทีหนึ่ง กดใช้อีกทีหนึ่งก่อน
พี่
อะไรวะตอม
ถือว่าแรงอยู่
ถือว่าแรงใช้ได้เลยกดอีกทีหนึ่งอีปุ้ง ไปได้อะ มาเรามาดู skill ต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนมา skill X ใช้ค่า Mastery 100 นะทุกคน เราลองกดใช้ดู นี่ก็จะเป็นการแบบว่าอะไรนะ ดูดฝุ่นต่างๆเนี่ยก็คือแม่งเหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยทุกคน แล้วก็แบบว่าอะไรนะเสกหินอ่ะก็คือดูดหินจากพื้นอ่ะมาตีศัตรูนะ ดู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 โอ้โหแรงแรงแรง อุ้ยอันนี้คือกดได้ไม่จำกัดนะ damage ก็จะอยู่ประมาณ 3,400 นะก็คืออันนี้คร่าวๆก่อนนะทุกคนนี่นะทุกคนชี้ไปที่ศัตรูนะทุกคนปุ๊บนี่โคตรเท่ โอเคเดี๋ยวเรามาลองมาดูมุมมองของตอมกับพี่ดีกว่า อุ้ยโห เนี่ยนะก็จะเป็นประมาณเนี้ย เนี่ยนะก็คือ skill มันมีไม่จำกัดเลยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ย skill ถือว่าเท่มากๆเลยนะทุกคนในการแบบว่าอะไรเอาไปใช้ PVP หรือว่าจะไปใช้นู่นนี่นั่นได้อะสารพัดประโยชน์จริงนะผล Gravity ป้าเดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไปเลยดีกว่านะทุกคน skill C นะทุกคนใช้ค่า Mastery 200 นะทุกคน มาเดี๋ยวเราลองกดใช้ skill C ฟุบ มันจะเป็นการชาร์จนะทุกคนถ้าเรากดค้างกดชาร์จเราก็ชี้ไปที่ศัตรูนะทุกคนชี้ไปที่น้องตอมเลยฟุบนี่มันจะเหมือน black hole ดูดเอ้ย
ที่ระเบิ ด
damage มัน 3,100 เลยอะ โหดมาก เดี๋ยวเราก็ลองกดใช้อีกทีหนึ่ง ชี้ไปที่อีกครั้งหนึ่งชี้ไปที่ศัตรูอีกครั้งหนึ่งฮึบ เอ้ยบึ้ม
ที่ระเบิด
ผมขอตั้งชื่อให้อุกกาบาตอันนี้คือ Galaxian Explosion แรงมาก จะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมานะทุกคน กดไปฟุบ
แกไม่รอดแน่
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคมาเรามาดู skill ไอ้นี่มั่งดีกว่านะทุกคน Gravity ตื่นแล้วนะครับทุกคนตื่นนะไม่ใช่หลับนะ ว่ามันจะมีเกจ Gravity Fury อยู่นะทุกคน ก็เอาง่ายนะ ก็คืออันนี้คือเวอร์ชันที่ตื่นแล้วนะทุกคน กด skill Z นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองกด skill Z กัน Z นะทุกคนใช้ค่า Mastery 1ก็คือ Awake แล้วนะ กด skill 1อะ อุ้ยตูมนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน กว้างก็จะกว้าง เนี่ยก็จะกว้างขึ้นนะทุกคน ก็จะเป็น skill แบบว่าอะไรนะ skill แบบว่าตีธรรมดานะทุกคน ลองกดดูปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นเฮ้ยนี่ก็จะมีหินนะทุกคนมีหินกระแทกเลยนะ แอนิเมชันก็จะสวยขึ้นนะทุกคน กดกระแทกอีกทีนี่มีหินด้วย โอเค ถ้ากดไปข้างหน้า ชุบ นี่เท่เท่ขึ้นนะทุกคน ต่อไปมาดู skill แบบว่าอะไรนะ ยิงอุกกาบาตนะทุกคนปึ๊บอี Galaxian Explosion ของแท้ ลองใหม่
โอ้ยแรง
damage 2,800นะทุกคน ก็เราไปดู skill X กันเลยดีกว่านะทุกคน skill X เนี่ยก็เดี๋ยวเราลองกดนะทุกคน ฮึบโอ้โห นี่ถือว่า skill นี่ถือว่าเท่ขึ้นนะ ก็จะskill X เนี่ยก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็คือเป็นการชาร์จนะทุกคน E นะทุกคน skill C เนี่ยก็จะเป็น skill แบบว่าอลังการงานสร้างอยู่นะทุกคน กด skill C ชาร์จไปที่ศัตรูนะฮะ ชาร์จไปเลยปึ๊บ นี่ก็จะเป็นการโดนดูดนะทุกคน ทุกคนก็จะโดนดูดนะ นี่โดนดูดกลายเป็นหิน ขนาดใหญ่ แล้วมันก็จะ
พี่ระเบิด
โอเคก็จะประมาณนี้นะทุกคน ดูมุมมองของน้องตอมดีกว่านะ ปึ๊บโอ้ยนี่คือการดูดนะเฮ้ยชิบหายแล้วกูโดนดูด ชิบหายแล้วไงทุกคน
น้อง
โอ้โห ยังแรง ลงไปคุยกับรากมะม่วงได้เลย skill เนี้ยคน กด ก็จะเป็นการปล่อยลูกระเบิดนี่ก็จะเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าสิ่งที่แบบว่าอะไรนะก็ เอาง่ายนะทุกคน skill มันก็เหมือนเดิมมาแหละมาลองกดใช้นะครับทุกคน นี่ แต่ถ้าเรากดแบบว่าแบบเนี้ยคือถ้าเรากดอยู่ที่พื้นอ่ะมันก็จะดูดสิ่งรอบข้างอ่ะมาเป็น ตามสีนะสมมติว่าผมดูดหญ้าเงี้ยมันก็จะเป็นหญ้า แต่ถ้าเป็นน้องตอมเนี่ยก็คือพออยู่บนอากาศเนี่ยก็จะกลายเป็นลูกแบบว่าลูก อุกกาบาตนะทุกคนเป็นแบบนี้เลยเนี่ยลองมาเปรียบเทียบนะ
เล็กเล็กกว่า
ใช่เล็กกว่าเล็ก
เล็กกว่า
ใช่แต่ว่าอาจจะเล็กกว่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวขอเก็บท้ายเลยดีกว่า skill สุดท้ายเนี่ยแม่งโคตรอภิมหาอลังการเลยกูบอกเลยว่า skill เนี้ยมันเป็น skill อะไร Super Galaxian Explosion ดีๆนี่เองกด skill V เลยครับกดไปเลย
อะไรอะ
แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าอะไรกดธรรมดานะทุกคน แต่ว่า อันนี้คือน้องตอมกดแล้ว อันนี้ก็จะเป็น skill ธรรมดานะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองมากดค้างดีกว่านะทุกคนปึ๊บ ดูนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอม
โอเคพี่
กดปึ๊บ
โอเค
กด skill V ค้างนะทุกคน ปึ๊บ นี่โคตรโหดโคตรตึง
พี่แหลกแหลก
Super Galaxian Explosion
พี่ผมแหลกเลย
แหลก <laughs> ไอตอมแหลกเลยทุกคน โอ้ เรียบร้อย
เบียด
<laughs> โคตรแรงผมจะกด
หมื่นหมื่น
skill V ให้ดู กดค้างนะทุกคน ปล่อยครับ นี่อย่างแรงมาเลยอุกกาบาตของกู เวียวเหี้ยอย่างแรงไหมแรงไหม 5,700โอ้โห ถ้าอยากทำให้ skill แต่ละ skill อ่ะมันแบบว่าอลังการนะทุกคน ก็คือเราต้องเก็บเกรดGravity Fury ให้เต็มนะ Fury อะไรอะช่างแม่งเหอะ โอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงมั่งกับการรีวิวของผมนะครับ อาจจะดูผิดเพี้ยนหน่อยนะทุกคนก็ วิธีนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนแม่งแบบว่าแรงมากเลยนะทุกคน มันแบบว่าผลเนี่ยคือ มันดีมากเลยอะทุกคน แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาถึงตอนนี้นะครับทุกคน ก็คือถ้าใครดูจนจบก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้งั้นก่อนที่เราจะจบเนี่ยเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันนะทุกคน ไปต้อมไปสุ่มผลกัน ไปเราไปสุ่มผลกัน คนก็เดี๋ยวมาดูน้องตอมสุ่มผล โอเค
เฮ้ยพี่
เอ้ยอะไรวะ เฮ้ยได้ผลแล้วเฮ้ย Gravity เหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ
<laughs> ผมเอาออกมาจากกระเป๋า
เอาชิบหาย
<laughs> สุ่มได้ผลนี่
ไหนวะ เฮ้ยผลแล้ว อ๋อผล rubber โอเคงั้นตาผมสุ่มนะครับ มาสุดท้ายเลยนะ มาเดี๋ยวกูมีสูตรนะทุกคนจะเอาไปใช้ก็ได้นะทุกคนก็ลองใช้สูตรนี้ดู ขั้นแรกเนี่ยก็คือให้เราเนี่ย ใช้แบบว่าอะไรนะเรียกอุกกาบาตลงมาทุกคน นี่เรียกอุกกาบาตมา เดี๋ยวขอใหม่โอเคนี่เรียกอุกกาบาตมาฟุ๊บนี่อุกกาบาต เรียกอุกกาบาตมา2ลูกเลย โดนซะมั่งแอดมิน ให้ผลเกลือๆกับผมอย่างเดียวเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปแนบหน้า แอดมินนะแล้วเราก็พูดว่า หนุ่มนะหนุ่มนะ โอเคเรากดสุ่มแล้วนะทุกคน กดสุ่มเลย ฮะ เฮียอะไรวะเนี่ย
<laughs>
เราพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ยตอม
ไม่รู้ดิ
เราพี่น้องกันใช่ไหมเนี่ย ไป bye bye ก่อนนุ bye bye ก่อนนะทุกคน bye bye